สวัสดีค่ะท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่าน เรื่องราวที่จะเล่าในคลิปนี้เป็นเรื่องราวเรื่องเล่าห้องประชุมคืนสุดท้าย คุณเคยอยู่ที่ทำงานล่วงเวลาคนเดียวในเวลาทำงานตอนกลางคืนหรือเปล่า ถ้าคุณเคยคุณอาจจะได้ยินเสียงประหลาดหรือเงาวูบๆ หรือบางครั้งอาจจะรู้สึกมีใครบางคนอยู่ข้างหลังคุณ ทั้งที่คุณแน่ใจว่าคุณอยู่คนเดียว เรื่องจะเล่าเรื่องนี้จะเป็นเรื่องจริงของพนักงานบริษัทเอกชนแห่งหนึ่งในกรุงเทพ มันเกิดจากแค่เสียงและจบด้วยความกลัวที่ไม่มีวันจางหาย บริษัทนี้อยู่ในตึกหกชั้นดูเผินๆก็เป็นออฟฟิศทั่วไป มีพนักงานราวๆ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ คน แต่มีห้องประชุมหนึ่งที่ทุกคนเรียกกันว่าห้องประชุมสาม ไม่มีใครกล้าเข้าไปใช้ ยิ่งตอนกลางคืนแล้วไม่มีใครกล้าเดินผ่านแม้แต่นิดเดียว มันคือห้องประชุมเล็กๆท้ายสุดของทางเดินชั้นสาม ดูธรรมดามีโต๊ะไม้เก่าๆ เก้าอี้สิบกว่าตัว และก็มีกระจกเงาบานใหญ่ ด้านข้างๆและด้านหลัง แต่ที่มันน่ากลัวก็เพราะว่าที่นั่นเคยมีคนตาย เมื่อประมาณสามปีก่อนคุณวิเชียรเป็นผู้จัดการใหญ่ของบริษัทนี้ เป็นคนที่ซีเรียสกับงานมาก เรียกประชุมบ่อย ทำงานยันเที่ยงคืนเป็นประจำ คืนหนึ่งเขานัดประชุมตอนสองทุ่ม มีแค่เขาอยู่ในห้องนั้นคนเดียวก่อนลูกน้องจะเข้ามา แต่สุดท้าย ลูกน้องยังไม่ทันได้เข้ามาก็ได้ยินเสียงโครม ดังจากข้างใน คุณวิเชียรหัวใจวายเฉียบพลันเสียชีวิตคาโต๊ะที่ทำงานห้องประชุม ตาเบิกโพลงเหมือนตกใจสุดขีด ก่อนจะสิ้นลมหายใจในห้องนั้นไป หลังจากงานศพ บริษัททำบุญให้ครั้งหนึ่งแล้วก็กลับมาทำงานและใช้ห้องประชุมอย่างปกติ แต่หลังจากนั้นไม่นานเสียงแปลกๆก็เริ่มเกิดขึ้น เสียงเรียกประชุมที่ไม่มีใครเรียกเริ่มแรกจากพนักงานเวรยาม พนักงานเวรยามได้ยินเสียงคนพูดคุยในห้องประชุมทั้งที่ไฟดับและไม่มีใครอยู่ ได้ยินเสียงเก้าอี้ขูดพื้น เสียงเคาะโต๊ะ แต่พอไปเปิดดูก็ไม่เจอใคร จนพนักงานเริ่มลือกันว่าคุณวิเชียรยังอยู่และไม่ไปไหน เขายังอยู่ในห้องประชุมคนเดียวทุกคืน รอลูกน้องมารายงานให้ฟังว่างานวันนี้เป็นอย่างไรบ้าง วันหนึ่งอ้อพนักงานใหม่แผนกบัญชีต้องเตรียมงบประมาณการเงินด่วน หัวหน้าบอกให้เธอใช้ห้องประชุมสาม เพราะห้องประชุมอื่นไม่ว่าง แม้อ้อจะเคยได้ยินข่าวลือ แต่ด้วยความใหม่ของเธอก็ไม่กล้าปฏิเสธ อ้อเข้าไปในห้องประชุมตอนหนึ่งทุ่ม เธอเปิดไฟจัดเอกสารเปิดโน้ตบุ๊กแล้วก็เริ่มทำงานในตอนแรกทุกอย่างก็ดูปกติ แต่พอล่วงเลยเวลาไปถึงประมาณสองทุ่มครึ่งไฟเริ่มกระพริบ มีเสียงเคาะโต๊ะดัง เธอหยุดมองไปรอบๆห้องแต่ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่ในห้านาทีต่อมากระดาษกองหนึ่งตรงหน้าเธอก็พลิกเอง ทีละใบ ทีละใบ ตอนนั้นอ้อเริ่มกลัวมาก เธอหันไปมองที่กระจกบานใหญ่ และนั่นเองเธอเห็นเงาผู้ชายแก่ในชุดสูทสีดำนั่งอยู่ที่ปลายโต๊ะ ใบหน้าซีดเซียวตาเบิกโพลงไม่กระพริบ อ้อสะดุ้งหันกลับมามองด้านหลังไม่มีใคร แต่พอมองไปกระจกก็เห็นอีกครั้งเงานั้นยังอยู่และมองมาที่เธอตรงๆ อ้อลุกขึ้นพรวดวิ่งจากห้องออกประตู แต่ประตูล็อกข้างใน เธอพยายามจะบิดกลอนไม่มีผล เธอโทรศัพท์ก็ไม่มีสัญญาณ เธอได้ยินเสียงผู้ชายแก่พูดข้างๆหูว่า งานเธอยังไม่เสร็จจะไปไหน ตอนนั้นอ้อตั้งสติแล้วใช้เก้าอี้ฟาดกระจกเล็กๆบนประตู แล้วเอื้อมมือออกไปปลดประตูจากด้านนอก เธอหนีออกมาทันทีไม่หันกลับไปมอง แต่เธอได้ยินเสียงเก้าอี้ขูดตามหลังเธอมา หลังจากคืนนั้นอ้อก็ลาออกภายในสามวันโดยที่ไม่รับเงินเดือนที่ค้างอยู่เลยแม้แต่บาทเดียว หลังจากเหตุการณ์ของอ้อเกิดขึ้นพนักงานก็เล่าต่อกันว่า เวรยามไปเจอไฟเปิดเองในห้องตอนกลางคืนแล้วก็ไม่มีใครอยู่ในห้องนั้น แม่บ้านทำความสะอาดก็เจอเก้าอี้ขยับเอง มีคนบอกว่าเคยเห็นเงาดำสะท้อนในกระจกแล้วก็หายไปต่อหน้าต่อตา ทางด้านฝ่าย เอช อาร์ เคยจ้างร่างทรงมาดู ร่างทรงบอกว่าดวงวิญญาณของผู้ตายยังไม่ยอมไปไหน เขายังคงคิดว่าเขาเป็นผู้จัดการอยู่ ยังคงรอคอยให้ลูกน้องมารายงานให้ฟังทุกคืนและทุกวัน เพราะจิตสุดท้ายอยู่ในห้องประชุมห้องนี้ จิตยังอยู่แต่กับงาน หลังจากเหตุการณ์ต่างๆมากมายผ่านไป บริษัทก็ยังไม่ยอมปิดห้องประชุมนี้ เพราะยังคิดว่ายังขาดพื้นที่ในการใช้งาน แต่ก็มีการติดป้ายไว้หน้าห้องประชุมสามว่า ห้องนี้สำหรับประชุมใหญ่ในกลุ่มใหญ่เวลาที่สำคัญเท่านั้น คืนไหนถ้าคุณยังทำงานดึกๆในออฟฟิศคนเดียว ลองมองไปรอบๆข้างดูว่าคุณทำงานคนเดียวหรือเปล่า ก็จบแล้วนะคะ เป็นอย่างไรกันบ้าง ถ้าชอบกดถูกใจ กดติดตาม แล้วก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กันได้นะคะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมแล้วก็รับฟัง ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ